หน้าสยามดิสคัฟเวอรี่แล้ววันนี้อากาศดีครับเดิน กลางวันก็แดด ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้สวยเลย อันนี้ก็เข้า ฮาร์บรี ก็ เดินนะครับวันนี้เท่ากับว่า สยามพารากอน สยามสแควร์ วันนี้ก็เป็น สยามดิสคัฟเวอรี่ ก็ดูเสื้อผ้าไปเพลินๆสวยๆงามๆ น่าจะออกทางนี้ได้นะ ครับโดนนะวันนี้ทางออก ที่ทางออกที่จะไปสกายวอล์กวันสยาม ครับออกมาจากสยามดิสคัฟเวอรี่ออกมาก็จะ เห็น รางรถไฟอย่างนี้นะครับแล้วก็ อันนี้ก็ยืนอยู่บนสกายวอล์กวันสยาม ดูเพลินๆนะเพื่อนๆ ตอนนี้เดินอยู่ชั้นหนึ่ง ชั้นชั้นสามเดี๋ยว ช้อปปิ้งสตรีท ของจะเยอะมากแล้วมีทุกอย่าง คล้ายๆ จะไม่คล้ายๆอะไรก็คือมาบุญครองแหละ จะบอกว่า เหมือนจตุจักร ติดแอร์ เดี๋ยวดูของฝากร้านนี้ร้านมันเริ่มเลย แม็กเก็ต รองเท้า เสื้อเด็ก เยอะแล้วก็กว้างมากเลยชั้นสามเขาแบ่งเป็นซอยๆของเยอะ ที่มาเดินครั้งแรกเนี่ย
ไอ้มูเต
อันนี้ท่านจะซื้อของนะครับ จะมาเดินดูเยอะๆนี่ชั้นสามเลย ลงมาก็มาเจออีทแอมอาร์ กี่คิวครับ ตอนนี้รอกี่คิว
สี่คิวครับ
สี่สี่
ขอเชิญหมายเลข เอ สาม หนึ่ง สอง เก้า
เดี๋ยวจากชั้นสองลงไปชั้นหนึ่งเลย เมื่อกี้มาจากชั้นสาม ของเยอะมาก ชั้นสามเพิ่งจะไปเดินครั้งแรกอันนี้ลงมาชั้นหนึ่ง เมื่อกี้จากชั้นสามลงมาก็เจออีแดมาแล้วก็ออกมา ชั้นหนึ่งก็มีของคล้ายๆกันนะ แต่ชั้นสามก็จะจัดไปแบบ อยู่ใกล้ๆกันหมด
โซน บี และ ซี ค่ะ
อันนี้เป็น dinner zone อาหารเย็น ร้าน เยอะแยะเลยครับ นี่เดินขึ้นมาชั้นสองตรงนี้จะเป็น ร้านอาหารเหมือนกันแต่ก็จะมีหลายสไตล์ ผ่านดอนดอนดอนกี้ดูซะหน่อย อดถ่ายไม่ได้มาทีไรก็ต้อง ถ่ายนี่ อยากกินบะหมี่นี่มีบริการน้ำร้อนด้วย ปลาไหลเสียบไม้
สวัสดีค่ะ ใครที่กำลังมองหาอาหารทานเล่น
มีโต๊ะนั่งข้างใน ออกแล้วครับสำหรับ มาบุญครองอาทิตย์นี้